อันนี้นะครับก็ จะรีวิวนะครับการเจ้าหน้าที่นะครับเทศบาลเมืองสิงห์บุรีนะครับ ที่ทำการกั้นน้ำนะครับ ตอนนี้ก็ น้ำเริ่มล้นนะครับล้นล้นตลิ่งนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ได้เอากระสอบทรายมาเรียงสองถึงสามชั้นนะครับ ก็เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ทุ่มเทนะครับเหน็ดเหนื่อยนะครับ ก็ อย่างสิงห์บุรีนะครับชัยนาทนะครับหลัง ท้ายเขื่อนโชคดีกว่า พี่น้องหลายจังหวัดอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมครับก็คือว่า ของเราน้ำท้ายเขื่อนจะค่อยๆขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้ชาวบ้านในที่พื้นที่นะครับ ได้มีเวลานะครับในการเก็บของนะครับ อย่างตัวผมเองนะครับกบพ่อแม่พันธุ์ก็ เตรียมนะครับเตรียมใส่บ่อแล้วก็มีกระชังน้ำไว้แล้วนะครับ ก็ หลายๆที่นะครับน่าสงสารนะครับคือน้ำมาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับเก็บของกันไม่ทันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้สู้ๆผ่านกันผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะครับ แล้วก็ปัญหาน้ำท่วมนะครับอุทกภัยนะครับ อันนี้เราก็จะให้เห็น มุมหนึ่งนะครับของ บ่อกบผมนะครับแล้วก็ร้านน้องแก้มนะครับร้านข้าวซอยน้องแก้มสิงห์บุรีนะครับ ก็ความที่เราเป็นคนพื้นที่นะครับ เรารู้ว่า น้ำมาระดับนี้นะครับตอนนี้ปล่อยประมาณ สามพัน นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกนะครับบ้านผมนะครับที่ผมยังไม่ถึงน้ำยังไม่เข้านะครับ แต่บางที่นะครับเข้าหมดแล้วนะครับ ก็เป็นการเตรียมตัวนะครับก็ย้ายเครื่องทำเฉาก๊วยนะครับย้าย อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิวนะครับตอน หกโมงครึ่งนะครับบรรยากาศนะครับที่ จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็ให้พี่น้องได้เห็นภาพนะครับของแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดนะครับก็ ทางเจ้าของช่องนะครับทางลพบุรีนะครับบ้านหมี่โคกสำโรงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องนะครับชัยภูมิบ้านหมี่ลพบุรีนะครับ เพชรเพชรบูรณ์นะครับที่เราจะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับที่ฟ้ามืดมาอีกแล้วนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่าระยะเวลาที่เราจะเจอปัญหานี้นะครับน้ำจะท่วมขังประมาณ เท่าไหร่นะครับบางทีก็ครึ่งเดือนบางทีก็เดือนกว่านะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำงานแล้วก็ประชาชนก็มาดูน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ว่าคนส่วนมากจะมาชมกันนะครับ เวลาน้ำท่วมทีไรนะครับ ก็ขอย้ำนะครับพี่น้องก็ระวังเรื่องสัตว์มีพิษนะครับที่มาหนีน้ำท่วมนะครับที่มากับน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบนะครับแมงป่องนะครับสัตว์มีพิษนะครับ ก็ขอฝากนะครับเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องหลายๆท่านนะครับที่จะผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปด้วยกันนะครับ